ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จาก part ที่แล้วนะครับ ที่ผมนั้นอยู่ดีๆก็เผลอกดหยุดอัดคลิปเฉยเลย แบบ
ด้วยความที่ต้องเอาขวานทุบ
เนาะเข้าใจเนาะ
น่าจะนะครับ
ผมก็ถ่ายในวันเวลาเรื่อยๆกันนี่แหละครับ
น่าจะเป็นพวกน้ำเขียวนะครับความรู้สึก
โอเคนะครับ stage แรกก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับตรงนี้
แล้วก็
อย่า ครับอย่าลืมใบพัดนะครับ นี่ครับนี่ คือต้องรูปบวกเนี่ยไม่ต้องมาทำเอาก็ได้ครับ คือโอ้โห
ยังไม่ได้กินเลยนะ
ทำไป
อดกินซะแล้วนะ
คือมันยากนะ
โอเค อ๋อนี่จะ
เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ โอเคใช่
แข็งแบบสวยๆงามๆอะไรแบบนี้นะครับ
นี่เนี่ย
จะได้กินไหมเนี่ย
นี่ใบพัดนะครับ อุ้ยลืมเอาสลับมา รอสักครู่นะสักครู่นะครับ
นี่
ไม่จำเป็นนะครับว่าจะเป็นสลับแบบนี้นะครับ เป็นสลับแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ครับ
อันนี้ไม่แปลก อันนี้เข้าขั้นคำว่าเฟลมากกว่านะ
โอเคครับ นี่เสร็จแล้วครับ stage หนึ่ง
เราจะกินกัน
อ่ะเดี๋ยวผมจะไปเริ่มขึ้นตัวเรือเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มขึ้นตัวเรือต่อเลยนะครับ โอเค เริ่มขึ้นตัวเรือกันเลย เอาละครับมาแล้ว
แต่
มาแล้วครับ โอเค
ส่วนใหญ่จะไม่ได้กินกันแหละเพราะมันแตก
นี่ครับ นี่ทำนี้เลย ตรงนี้จะยาวลงมา5บล็อกนะครับ แล้วตรงนี้ก็1 2 3 4
มันเป็นเทรนหรือเปล่า ใครรู้คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ
อันนี้ก็ 5นะครับ แล้วก็
แต่กินน้ำแข็งนี่แปลกไหม
ตรงนี้ครับต่อยาวไปเลยครับ
ก็ไม่ค่อยแปลกนะ
ยาวไปเลย อันนี้ก็คือยาวไปเลยนะครับ ยาวไปเลย
ขอถอนคำพูด ไอ้สีชมพูข้างในนี่มันคืออะไรวะเนี่ย
โอเคครับ ตรงนี้ก็ยืดมานิดนึงนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ
สปิริตนะครับ The show must go on
โอเคครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับแล้วก็
โอเคก็ยังกินต่อ
ต่อไปเลยครับ
อ๋อ ประมาณว่ากินไม่หนาวหรือเปล่า
เหมือนเมื่อกี้นี้ครับ
ใช่ไหม เดี๋ยวครับ เรากินของเย็นได้แล้วไม่เป็นอะไรอย่างนี้เหรอ
แล้วอย่างนี้ครับ
หรือว่าผมเดานะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะเป็นพวกพริกร้อน
ตรงนี้นะครับโอเค อันนี้เนี่ยก็3บล็อกนะครับวาง รั้วมารั้วอินนะครับ3บล็อก ตรงนี้นะครับ อย่างนี้เลย
แล้วก็เทสอะไรแบบ
นะครับ อย่างนี้เลย แล้วก็
อุตส่าห์กำลังคิดในแง่ดีว่า
เอา ผมก็ลงดำมาด้วยนะครับ
เรากินของร้อนของเผ็ดมาแล้ววันนี้มาของเย็นบ้าง
โอ้ แป๊บนะครับแป๊บ นี่เนี่ย
เอ๊ะคือทุกสิ่ง
นี่ ทำอย่างนี้ อันนี้จะเปรียบ แป๊บนะครับ อันนี้จะเปรียบเสมือนกับสมอเรือนะครับ โอเค งั้นก็ต่อกันเลยนะครับ
ไปเหลือแต่น้ำแข็งเปล่าๆนะครับ
โอเคครับอันนี้ต่อเลยครับ นี่
แต่ตามสเต็ป
อันนี้มัน เมื่อกี้เนี่ยนะครับ แต่แค่ว่า
แล้วก็ไม่ได้กิน
อันนี้มัน1 บล็อกนะครับแต่
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
นี้ 2นะครับ <laughs>
รั่วรั่ว
นี่ครับไปทอร์กันเลย
คือมันแข็งแต่ข้างนอกอ่ะข้างในมันยังไม่แข็งอ่ะ
เอาละ ก็นี่ครับนี่ครับ
ขมวดคิ้วด้วยนะ
ต่อมาเลยครับ
ต้องจะลองวิดมิวเหรอ
3บล็อกครับ
อุ้ยน้องมีน้องอยู่ข้างหลังด้วย
ยาวไหมอย่างนี้นะครับย้อนให้ได้อย่างนี้ครับ คือเลยใบพัดตรงนี้มา1บล็อกนะครับ โอเคเนาะคงเข้าใจกันเนาะ อันนะ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงรอสักครู่ โอเคนะอ๋อ นี่ครับ อุ้ยตอนนี้ครับนี่ครับนี่คงเข้าใจนะครับว่าผมทำอะไรอยู่ก็ดูให้ทันนะครับว่าผมทำอะไรอยู่
สุดยอดไอศกรีมที่มีส่วนผสมชีวภาพยิ่งกว่าน้ำมันดิบหอมโปรตีนที่ตั้งได้ในผลนะครับ
แล้วก็ นี่ครับ
ฝ่ายยังตัวไว้ทอง ที่เปิดตัวเรียบร้อย
ขอดูก่อนนะ โอเคนะครับทำอย่างนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ให้ทำอย่างนี้นะครับแล้วก็ นี้นะครับก็จะได้ประมาณนี้เลย โอเคครับได้ประมาณนี้เลย แล้วนี่ก็จะได้ส่วนหนึ่งของเรือแล้วนะครับ ชั้นต่อไปเลยครับนี่ โอเคผมจะเริ่มชั้นต่อไปเลยแล้วกันนะครับ เริ่มชั้นต่อไปเลยกันนะครับ
ถ่ายกันเจอ
โอเคนะครับมาแล้วครับนี่ครับอย่างนี้นะครับ
เละ แบบนี้
นี่ครับตรงนี้เลย
ปิดฉากด้วยภาพผู้หญิงตัวนี้นะครับ
โอเคนะครับตรงนี้ก็ให้วางบล็อกตรงนี้นะครับตรงด้านบนรั้วนี้เลย แล้วก็ลากยาวมา5นะครับ แล้วก็วางรั้วมา4ครับ
มันแปลกเฉยๆมันไม่แปลก มันเริ่มแปลกตอนที่มีคนเอามาทุบ
นี่นะครับได้อย่างนี้นะ แล้วก็อันนี้นับมา3นะครับแล้วก็
บนหัวตัวเอง
ตอนนี้เลย แล้วก็อันนี้ยื่นออกมาอย่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้เลย
เห็นเป็นรูปหอยแครง
ยื่นออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็บันไดแบบกลับหัวอย่างนี้นะครับ
ก็ไม่แปลก
แล้วก็อย่างนี้ต่อเลยนะครับ
โอเคโอเคดูมาตัวเล็กนะ
โอเคนะครับ แล้วก็เอาบอกของแกะสีนะครับ
ฝ่ายเรานะครับตอนจะตาย
สีเทาแบบ
ต่อไหมเนี่ย
เข้มๆหน่อยนะครับ มาวาง3บล็อกนะครับอย่างนี้นะครับ
ไม่แปลกไม่แปลกไปไปไปอันนี้ดูกันหมดแล้ว
โอเคอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ
โอเคนะครับ หอยมันน้ำแตก
นี่ครับ แล้วก็นี้ นี่ครับจะให้ได้อย่างนี้นะครับทำให้ได้อย่างนี้นะครับ
เหมือนกระหล่ำปีอ่ะ จะเป็นสีม่วง แล้วเธอกำลังดื่มน้ำจาก
เดี๋
เจ้าสิ่งนี้มันคืออะไรไม่รู้
ยว
เลอะเลอะเลอะอยู่เนี่ย
ผมจะขอทำฝั่งนี้ก่อนนะครับเพราะว่า
กระหล่ำปีเหรอหรือว่าหวานเย็นลูกกระหล่ำปี มันเป็น layer หรือเปล่า
นี่ครับ นี่ เอ้ยไม่ต้องอันนี้ก่อนวะ
หวานเย็น คิดได้สองแบบหวานเย็น หวานเย็นแล้วล่ะ
พอแล้วแม่บอกว่าเวลาให้ทำเวลาว่าง
ไม่ใช่ใบกระหล่ำละ โอเคโอเคเป็นก้อนนะครับ
ก็อย่างนี้ต่อนะครับ
หวานเย็นลูกกระหล่ำปี ไม่กระหล่ำปี
ก็ได้สร้างชั้นนี้แล้วผมก็ขอแบ่งเป็นอีก
หวานขาว
part หนึ่งเลยนะครับ
นี่แปลกที่ไม่เคยดู
โอเคครับถ้าผมอันนี้แล้วผมก็จะไปเป็นอีก part หนึ่งเลยครับเพราะว่า
หรือว่าแค่ไข่แดง
ผมได้ทำงานแล้ว บ้านผมทำขนมขาย
แต่ไม่น่าใช่นะ
ส่งตอนกลางคืนนะครับ
มีเนื้อด้วย
ก็ นะ
กุ้งเหรอ
ก็ผมก็เลยต้องไปช่วยทำนะครับ
น่าจะกุ้ง
ก็เดี๋ยวก็ทำ
แต่ข้างล่างนี้น่าจะเป็นเจ
layer ตรงนี้ ให้เสร็จ นะครับให้เสร็จแล้วก็
เอาอีกแล้วพูดกระหล่ำปีแล้วเดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะ
นี่ ครับ
ท็อปปิ้งเหรอ
ให้ได้อย่างนี้นะครับนี่อย่างนี้เลย
ชื่อว่าช็อกโกแลต
แล้วก็
เจแกโซโล่เพียวๆแบบนั้นนะ
ต่อมาอย่างนี้นะครับ แล้วอันนี้ต่อนะครับ แล้วอันนี้2บล็อกมานี่ครับ
ไม่น่าเชื่อว่า
แล้วก็อันนี้
การกินความเค็มแบบนี้
แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้3 บล็อกครับจำมาเลย
ควรจะเป็นเทรนด์ที่ชาวจีนเขาทำกัน
1 2 3แล้วก็ อันนี้นะครับมา
challenge เนี่ยคุณคิดยังไงที่เดฟรีส ใครรู้จักเดฟรีสบ้างเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้
แล้วก็
เดินมาเลยครับ
อันนี้นะครับนี่แล้วก็น้ำเหมือนหัวเรือเลยครับแต่ว่า ต่างกันเล็กน้อยนะ เดี๋ยว อ๋อ
อากาศเนี่ยมันหวานเย็น
อย่างนี้นะครับโอเคนะครับ
ตอนนี้เป็นกี่โมง
ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลย
นี่สีด้วย
โอเคเนาะประมาณนี้เนาะใช่ไหม
น้ำแข็งน้ำแข็ง
โอเคครับประมาณนี้แหละครับ
ผมเห็นเขาเรียกว่าอะไรอยู่ข้างล่างอ่ะข้างหลังอ่ะสีฟ้า
ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลย ประมาณนี้ครับประมาณนี้
โอเคหวานเย็น
อันนี้มันต้องยืดออกมานิดนึงครับโอเคครับใครที่ทำไปแล้วก็
แต่
แก้หน่อยครับแก้หน่อยแก้หน่อยเพราะถ้าไม่แก้คือ มันจะไม่เสร็จนะครับ
คืออะไรอ่ะ
คือมันจะดูออกมาไม่ได้นะครับ
ฟองน้ำ
โอเคนะครับถ้าตอนนี้ แม่ผมดูทีวีครับจบแล้วชีวิต
มีปูใสด้วย ถ้าทางเหนียวด้วย
เดี๋ยว แล้วก็ นี่
เวฟพอก่อนมาทำงานก่อน
โอเคครับ
แม่บอกว่าให้อ่านเวลาว่าง
โอเคแล้วก็อันนี้ นี่อย่างนี้นะครับนี่ตามนี้เลยโอเคนะครับก็ขอจบลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็มาต่อ part หน้านะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วครับ ถ้า ก็อีกอย่างนึงครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วครับบ๊ายบาย แล้วก็เพื่อกดไลค์เยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายเดี๋ยวขอพักเช้าก่อน บ๊ายบาย